กรี๊ดคู่จิ้นสุดฮอตโผล่เช็คอินสก๊อตแลนด์เหมือนกันเป๊ะ จับตาขยับสถานะแฟน ทำเอาแฟนๆ ทั้งลุ้นทั้งเชียร์กันสนั่นสำหรับคู่จิ้นสุดฮอตนางเอกใบเฟิร์น พิมพ์ชนก และพระเอกนาย ณภัทร ที่ล่าสุดทั้งคู่แพ็คกระเป๋าบินลั่นฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไกลถึงยุโรป แม้จะไร้ภาพคู่ออกสื่อแต่หลายคนก็คาดเดาว่าทั้งคู่นัดเจอกันที่นั่น อย่างล่าสุดหนุ่มนายได้เช็คอินที่สก๊อตแลนด์เมืองเดียวกันกับสาวใบเฟิร์นเป๊ะๆ และยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ดูไปได้ด้วย เมื่อพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าใครถ่ายรูปให้หรอ ถ่ายดีอะ เอาเป็นว่าทริปนี้จะก้าวข้ามเฟรนด์โซนสู่สถานะแฟนโซนหรือไม่มารอลุ้นกัน